ครับพร้อมนะครับก็คงจะ เมื่อสักเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมาก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อพิจารณาในประเด็นกรณีเร่งด่วนนะครับที่เกี่ยวกับข้องกับสถานการณ์ความมั่นคงเนื่องจากว่าจะมีการเปิดประชุมรัฐสภานะครับใน วันที่หนึ่งนี้นะครับก็ มีการประมาณสถานการณ์ของฝ่ายความมั่นคงว่าจะมีความจำเป็นจะต้องใช้ กฎหมายพรบความมั่นคงครับผมก็ขออนุญาตแถลง การให้ทราบนะครับก็คือรัฐสภากำหนดการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญทั่วไปนะครับ ในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยที่ประชุมรัฐสภาได้มีการกำหนดระเบียบวาระประชุมกฎหมายที่สำคัญนะครับ แต่โดยที่ปรากฏข้อเท็จจริงต่อสาธารณชนว่า มีกลุ่มบุคคลหลายกลุ่มนะครับ ประกาศชุมนุมประท้วงไม่เห็นด้วยกับการพิจารณากฎหมายของรัฐสภา ในฐานะ การทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติโดยมีการจัดตั้งมวลชนหลายกลุ่มนะครับซึ่งการชุมนุมของกลุ่มพลังมวลชนต่างๆมีแนวโน้มจะ ระดมมวลชนนะครับเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก และอาจชุมนุมยืดเยื้อ รวมทั้งอาจลุกลามไปถึงการยึดพื้นที่สำคัญในกรุงเทพนะครับหรืออาจมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีก่อเหตุแทรกซ้อน เพื่อสร้างสถานการณ์ระหว่างการชุมนุมให้เกิดความรุนแรง เพื่อหวังผลให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการขัดขวางการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติในระบบรัฐสภาครับ เพื่อให้สามารถป้องกันควบคุมแก้ไขสถานการณ์ในพื้นที่ ปรากฏเหตุการณ์ ผลกระทบต่อความมั่นคงภายในและไม่ให้เกิดความเดือดร้อนนะครับหรือเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชน และให้สมาชิกรัฐสภาสามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นการป้องกันและป้องปรามภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นต่อสาธารณชนซึ่งหากเกิดขึ้นแล้วอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้ทันนะครับหรือก่อให้เกิดความเสียหายอีกทั้งความเคลื่อนไหวของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลมีความหลากหลายรวดเร็วสามารถขยายตัวจนส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิติบัญญัติระบบบริหารราชการแผ่นดินและความสงบเรียบร้อยในประเทศ ก่อให้เกิด สมควรที่จะต้องมีการประกาศพื้นที่นะครับประกาศประกาศพื้นที่ที่ปรากฏเหตุการณ์อันกระทบต่อความมั่นคงในราชอาณาจักรแล้วก็ได้มอบหมายให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นผู้รับผิดชอบในการ ป้องกันปราบปรามระงับยับยั้งและแก้ไขหรือบรรเทาเหตุการณ์ที่กระทบต่อความมั่นคง ภายในราชอาณาจักรตามนัยยะของมาตรา สิบห้า นะครับแห่งพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในพื้นที่ดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เขตดุสิตครับ สอง เขตพระนครและ สาม เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายของกรุงเทพมหานคร มีกำหนด สิบ วันครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับก็เนื้อหาใจความสำคัญก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมครับขอบคุณครับ